โอเคครับเราอยู่กับสล็อตแตกง่ายเวฟ AW8 นะครับผม เรามากับทุนที่ 600 นะครับผม เราก็จะซื้อฟรีสปินแล้วกันนะครับผม ซื้อฟรีสปินนะครับผม 530 บาทนะ จัดไปครับผม ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผม ไปครับผม ฟรีสปินที่ 10 รอบนะ เหมือนจะบวกมาอีก 10 รอบนะ เป็น 20 รอบแล้วนี่ ไปครับผม เฮ้ย ยังไงครับผม มีค่าวิน ได้มาที่ 1,000 ครับผม ไปต่อ และอีก 10 รอบ โห ตอนนี้ก็กำไรแล้วนะครับผม ฟิลิปปินส์ที่ 500 นะ 530 แค่นี้ก็กำไรแล้วครับผม แต่ว่าถ้ามาอีกก็นี่ดีนะ มาอีกครับผม เฮ้ย มาอีกที่ 1,000 มาเป็นที่ 2,000 นะครับผม เหลืออีก 3 รอบ รอบนี้ก็มาอีก นึกว่าจะมา รอบนี้ โอเคครับผม เราพอเพียงเท่านี้นะครับผม ได้กำไรมา 1,000 กว่านะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผม